สวัสดีครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะโยนเอานะท่านผู้ชมเพราะว่า มันนานซะเหลือเกินนะครับผมไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าโอ้ย สีแดงก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะ นะครับผมเดี๋ยวผมจะโยนเอานะท่านผู้ชมวิดีโอนี้นะเพราะว่ามันยาวนานซะเหลือเกินไปเอาใจคนชอบดูไปโคแล้วกันนะไป โยนครับผมว่าไปครับว่าไป เอ๊บเอาว่าไป ว่าไป ว่าไป เอ๊บ ปึ๊บเอาว่าไปครับว่าไปครับว่าไป ปึ๊บว่าไป ว่าไปว่าไปแล้วว่าไปแล้ว เวอร์ไปซะแล้วอ่ะไอ้ลงดิเฮ้ยกล้องเอ้ยโอ้โห จอย แม่ อ่าหมุนมาครับว่าไป โยนออกไปครับผมโอ้โห นี่ขนาดเป็นดินที่ลอกเอานะเนี่ย ลอกมาได้แบบกองโคตรใหญ่อ่ะท่านผู้ชม ว่าไป ลอกออกไปได้กองยังใหญ่เลยเนาะ คือ อ่ะว่าไปครับ ว่าไป ท่านผู้ชมว่าไป เงียบโอเค ว่าไปครับนี่ ว่าไปเลยโยนนะครับนานซะเหลือเกินแม่งตักดินก็ นานนะครับมันนานจริงว่ะ ผมไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้นะ ตั้งเป้าไว้ว่าสองวิดีโอแม่ง วิดีโอนี้ต้องเสร็จนะท่านผู้ชมต้องต้องครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ วิดีโอนี้ต้องครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะได้ไปงานอื่นต่อเพราะว่ามันนานแล้วนานเกินไปละ อ่า ว่าไปโยนออกไปไกลแล้วครับผม ถามว่ารถไถดันได้ไหม ดันได้แต่ว่า ไม่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมไม่เรียบร้อย มันจะ เขาเรียกว่ามันจะ มันมันมันยังหลงเหลือพื้นที่สีแดงอยู่อะแต่อันนี้มันจะเขียวเลยนะพอเราดึงมามันจะเขียวเลยนะ ดูดูพื้นที่สีเขียวได้มีไหมอ่ะพื้นที่สีเขียวก็มี โอ้ยทำไมมันกล้องมันรวนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เออ เอ๊ะจืบว่าไป ว่าไป เนี่ยกล้องมันก็ปรับเองอัตโนมัติอยู่ดีอะ ผมอยากปรับอันนี้มันเล็กมากเลยท่านผู้ชมไอ้ไอ้ตรงจอเนี่ยผมพูดกี่รอบแล้ววะเนี่ย ผมเครื่องครับผม มันผมอยากให้หน้าจอมันโล่งเล่นแบบโล่งที่สุดอะมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เนี่ยอย่างเช่นเราขับแมคโครอยู่เนี่ย เราขับรถขุดอะ คนดูคิดว่ามันจำเป็นต้องใช้ไหม จี พี เอส ไม่นะ ไอ้เงินแล้วก็เลเวล ตอนที่เราเราเล่นขับรถอยู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีนะ ว่าไหม เออมันควรที่จะเอาออกนะครับ อย่างว่านะเขาเขาทำแบบนี้กัน ทั่วโลกเนาะ เราจะไปพูดอะไรก็ไม่ได้แม่งเอ้ย แต่จำใจเล่นไปเนี่ย ผมเครื่องมากเลยนะคุณผู้ชมผมเป็นคนแบบว่าชอบอะไรที่มันโล่งๆเนาะ แบบนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ไอ้นี่ตักออกไปเลยครับโยนโยนไปเลย อย่างเวลาอย่างเงี้ยเออก็ ไม่จำเป็นนะเวลาไม่จำเป็นนะ ถามว่าจำเป็นก็เอาเอาไปใส่กับไอ้เงินก็ได้ เงินกับพวกเลเวลอ่ะเออเอาไปวางไว้ด้วยกันก็ได้ไม่จำเป็นต้องอันนี้เลย นะครับผม ไปไปยาวไปครับโยนดินครับโยนดิน โยนออกไปเลยครับไม่ไหวครับ นานนานเกินครับเพิ่มนานไปไป เฮ้ย ถ้าเป็นเอ่อ เจ ซี บี เมื่อกี้ไม่มานะท่านผู้ชมเจอดินหนักๆไม่มาดึงไม่มานะ อาจจะมาแต่ว่ามาแบบช้ามากนะครับ เสียงปั๊มมันเบาเนาะแคทเนาะ ไป เดี๋ยว control ครับผมเต เอาใจคนชอบรถขุดครับวิดีโอนี้นะขุด คือจะโยนล้วนๆเลยครับ สองวิดีโอที่แล้วเราเล่นรถดำไปแล้ว อันนี้โยนดินกันบ้าง ไม่เน้นเอ่อ ไม่เน้นเร็วครับ แต่มันก็เร็วอยู่นะมันเร็วเท่า เจ ซี บี แล้วนะ เน้นเอ่อเขาเรียกว่าเน้นอุ้มหนักครับผม เฮ้ย ดันไปฮึบ แต่งต้องแต่งที่ยืนไปด้วยครับผม ทำไมมันรู้สึกว่ามันไกลออกไกลออกวะ เฮ้ยทำไมยกล้ออย่างเงี้ย คนดูคิดว่าผมคิดผิดปะแทนที่ผมจะดันออก ออกข้าง <laughs> แทนที่ผมจะดันออกข้างสองฝั่งผมกลับมาดันดันตรงกลางสองฝั่ง เอองงไหม แต่ว่ามันเป็นแบบว่าเทคนิคครับเทคนิคว่าเราจะได้มีงานทำครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เออ อ่ะผมยืนขอบใช่ไหมผมยืนขอบนู่นดันเข้ามาฝั่งนี้อ่ะเดินดันเข้ามาวางตรงนี้ปึ้ม แล้วก็ผมก็ยืนขอบนี่นู่นอ่าเห็นไหมเห็นรอยไหมยืนขอบนู่นดันเข้ามาตรงกลางนี่ ปึ้มแทนที่ผมจะมายืนตรงนี้ปึ๊บ ดันอันนี้ไปออกไปนู่นแล้วก็ดันอันนี้ออกไปนู่น <laughs> ไม่ครับผมไม่ทำครับผม เออมันจะเราจะได้มีงานนะครับเราก็เก็บชั่วโมงครับจะได้จะได้เงินกับลูกค้า นะครับผมไปอีกหลายบาทอยู่นะครับน่ามันเป็นทริคครับผม <laughs> มันเป็นเทคนิคครับท่านผู้ชม เป็นเทคนิคเทคนิคล่อเงินน่ะนะครับผม เอออันนี้อันนี้หยอกหยอกนะครับผม อยู่แค่ในเกมนะครับ เพราะงานนี้มันงานเหมาอยู่แล้วท่านผู้ชมเราจะทำอะไรก็ทำนะ งานเหมานะครับงานเหมา เขาน่าจะทำเป็นร้านขายของอะไรสักอย่างนึงเนี่ย มาวิดีโอนี้ต้องร้อยครับท่านผู้ชม ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่รู้ร้อยจริงเปล่านะ มาต้องร้อยครับเราต้องร้อยครับผม เอาเว้ย หักอะหักหักเมื่อกี้เข้าไม่เข้า เออ ดันหมุนก็ไม่หมุนเนาะ เอาทีนี้มึงมาหมุน แคทครับแคท นี่ เป็นงานปรับหน้าดินนะครับท่านผู้ชม เรามาตอนแรกหน้าดินมันมันไม่เรียบนะ หน้าดินไม่เรียบนะครับ มาพอเราทำปุ๊บเรียบปึ๊ดเลยโคตรสวยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จวดไป จวดไปว่าไปเลย ว่าไป ดันมา ทำไมบีบแต่ไม่ค่อยดังวะมันเป็นอะไรวะ ใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้แล้วเอาให้เสร็จไปเลยนะ เอาให้เสร็จไปเลยเอาเสร็จไปเลย เอาถึงร้อยเลยนะวิดีโอนี้นะถึงร้อยต้องต้องเสร็จครับต้องเสร็จภายในวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับผม อะไรวะนี่เลย นี่เลยแอบปุ๊บ โอ้โห บุงกีใหญ่อะท่านผู้ชมดูเลยมันได้อย่างเยอะเลยนะบุงกีหนึ่งอะ ได้โคตรเยอะเลยนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับท่านผู้ชม แปดสิบห้าแล้วครับเอาแล้วครับผมเอ้ เอาแล้วครับดูไปเพลินๆครับ โยนดินนั้นลนโยนดินแบบทั้งวิดีโอเลยอ่ะ โอ้โหเพื่อเร่งงานให้มันเสร็จครับผม บุ้งกีมันใหญ่มันเร็วจริงๆนะ แปดสิบแปดแปดสิบแปดโอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาไม่เสร็จหน่อยโอ้ยหรอ เอาให้เสร็จหน่อยโอ้ยตายแล้วหนอ โอ้เหนื่อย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 จัดเลยท่านผู้ชมแม่ไม่เสร็จสักที งานบ้างานบออะไรวะเนี่ย เก้าสิบแล้ว เอาไว้วิดีโอหน้านะ แล้วก็วิดีโอหน้าทำอีกนิดนึงแล้วก็จะเสร็จเลยแล้วกันนะ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ